เอามันก็เป็นจั่งซั้นพี่น้อง มันตัดไปได้บางนึงหั่น เอาไหมสวัสดีค่ะ มา กินต้มจืดน้ำกัน ก่อนมันสิตัดข่อยอีกมันตัดไปรอบนึงแล้วนึงหั่น ไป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  ปรุงเรียบร้อยเรียบร้อยแล้วล่ะ รอบแรกโอ้ยเอาซะอันอันนั้นเลย ต้มจืดเล็กต้มจืดเล็กใส่ น่องไก่พี่น้องอันไก่เฮ็ดเมื่อคืนนี่ล่ะ ไอ้ผู้เฒ่าเฮ็ดให้ผู้เฒ่าเราเฮ็ดหยังไว้ก็แต่บ่ทันได้หมดเด้ตัวมันใหญ่เนาะ หมาเอาไปกินครึ่งนึง <laughs> แย่งหมามา มาค่ะพี่น้องอย่าบอกมากไหมแล้วเวียกละ เรื่องที่ลงมาไป อืมแล้วตัดข่อยเด้อพื้นที่ก็เต็ม พูดน่ะ อืมเหนียวบ่เหนียวเบิ่งเอา แต่เดี๋ยวก๋วยเตี๋ยวไก่ล่ะพี่น้องมันบ่เป็นก๋วยเตี๋ยวไก่ให้ มันบ่มีเวลาเฮ็ดแหม ว่าจะหยอดน้ำต้มแล้วล่ะก็ขึ้นมานี่ล่ะ อืม อืม จี้กะปิ ก็สิจี้บ่พริกก็บ่ได้จี้เอาสดๆเลย อืม หมดเวลาแล้วพี่น้อง โอ้ยไปไปไป ก็นอนหลับ ว่าสิเฮ็ดให้เบิ่งก็บ่มีปัญญา อืม อืมขอให้มีเสียงได้จังไงเอ้ย <laughs> ปากบ่เป็นเนี่ย ไป อือหือ ฟังเสียงเอา ไปพี่น้อง ความหิวบ่ปรานีไผ อืม เพิ่นซื้อมาขายอั่นหมูกรอบถุงละห้าบาท แต่ว่า อันนี้เส้นสิบบาท จำยอมเลยพี่น้อง หาเงินได้ ฝนตก ไป อืม เหนียวอีก๋วยเตี๋ยวไก่มาละ <laughs> หมดแต่เร็วเวียพี่น้องกินเสร็จแล้วนี่ไปอาบน้ำมาทานนอนเลย มื้อเช้าขันฝนมันตกยังสิลงไหม บ่เก่าหลายผู้เดียว บัวน้ำสุ่มเขาจะแล้ว สาธุให้ร่มเปลี่ยนทิศ ไม่มีหัวน้ำไปสดแล้ว อืด ถ้าจะไปนู่นไปนี่หลายอืด <laughs> ไป กินไปตามอืดดีละ อืม อืม น่องเดียวเลยพี่น้องเมื่อเมื่อเนี่ยมันหยาบ อืมเบิ่งเอา เมนูเร่งด่วนเมนูเร่งแย่งกับฝน เฮ็ดงานก็แย่งกับฝน แม่งกูดิดไปดอยว่าไรเป็นพี่น้อง โอ้โหสิข้าคอ อืม เฮ็ดเอง ต้นหอม <coughs> เบิ่งเอา เมนูเนี่ยเป็น <coughs> พี่น้อง ทดสอบไม่พร้อม ไม่ได้ใส่ดูนเนี่ย เอาไปลืมมาอยู่ข้างล่างคุณ ตั้งโทรศัพท์ก็เริ่มสิน้อยความจำเป็น เอ้ย เออ เดี๋ยวสิไปเข้าศูนย์เพิ่นพุ่นละเพิ่นเฮ็ดให้ อู้แซ่บอยู่ เจ็บพริกเลย มันบ่มีน้ำมันเค็มเด้พี่น้อง <laughs> อันมันมีน้ำมันบ่เค็มเด้ก๋วยเตี๋ยว ลวกกิน ใส่ก๋วยเตี๋ยว ถ้าบ่มีน้ำนะ เค็มถ้ามีน้ำบ่เค็ม <laughs> อืม อ่ะ เอ้ยเมนูสัวตายตัวนี้ อืม บ่ไหวแล้วพี่น้อง บ่มีน้ำเค็ม อืม นี่อันที่เหลือนี่ เดี๋ยวไปเติมน้ำไหม ไม่ให้กินได้ <laughs> ผู้เดียว อืม อืมกินยังไงก็กินไปแล้วพี่น้องเอ้ยผู้เดียว ดีเด้ แม่พี่น้องเดือนน้ำส้มหัวตะขึ้นมาแล้วก็มานั่งเฮ็ด ต้มร้อนๆขึ้นมาเพราะว่าเตรียมไว้นะ เตรียมไว้เลยคือว่าสิลวก แล้วว่าสิวุ้นเส้น เห็นมีเส้นเล็กแต่ว่าบ่ใส่เส้นใหญ่ซื้อเลยมีเส้นเล็กเส้นใหญ่ซื้อมาไว้นะ วุ้นเส้นก็มีอยู่ แต่ตอนแรกว่าสิใส่วุ้นเส้นแต่คิดไปคิดมาคิดอยากกินก๋วยเตี๋ยวอารมณ์ก๋วยเตี๋ยวไก่แต่ว่ามันไปบ่ได้มันมีผักพี่น้อง มันไปบ่ได้ไปไกลแบบนั้น ฟ้าวมันอย่าง แบกเก็บขึ้นมาก็มาหิวหิวก็มาเฮ็ดให้กินจังซี่ล่ะ อิ่มแล้วก็คืออิ่ม ก็บ่มีหยัง <laughs> อิ่มแล้วก็แล้วเลยบัดนี้ <laughs> ผู้เฒ่าเฮ็ดให้เพิ่นต่างหาก ต้องอ่อนๆ มื้อนี้บ่อาบน้ำเลย <laughs> อันนี้เฮ็ดเนี่ยบ่มีปัญญาสิหยัง <laughs> เอาซำเนี่ยพี่น้องอย่าขี้โม้โดนหลายมันชีวิตประจำวัน ถ้ามันเป็นจังซี่มันก็เป็นจังซี่แหละชีวิตของข้อยอยู่ผู้เดียว ผู้เฒ่าก็ แต่งให้เพิ่นเรียบร้อยแล้วมันก็จบ แต่สิมานั่งนำกันมันก็นั่งบ่ได้พี่น้องมันบ่มีหม้องนั่ง ว่าสิได้ใหม่ก็บ่ได้ เขาบ่ให้แล้ว สงสัยเขาสิบ่ให้แล้วน่าสิเป็น ถ้าสิให้ก็คือตอนเขาหาเสียงปีหน้า นายกเด็ก <laughs> อบจ อบต นั่นล่ะเขาจั่งสิมาให้เฮา แต่ว่าตอนนี้มันจบแล้ว <laughs> พ่อใหญ่ว่ามึงบ่ต้องไปท่าไปคอยดอกว่าเออถ้าข้อยมีข้อยก็เฮ็ดให้เจ้าใหม่ล่ะว่าซั่นน่ะข้อยว่า มันจบแล้วพี่น้อง อุตส่าห์เอิ้นลูกหลานเขามาเฮ็ดให้นู่นนี่เฮ็ดให้เขาก็บ่นี่นะโอ้ยเดี๋ยวมันสิไปไกลเลยเถอะเลยเถอะเลยเถอะอ่ะเท่านี้แหละขอบคุณค่ะมันสิเลยเถอะ